สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Follow Wee กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่แคมป์ไม่มีชื่อค่ะ ใช่แล้วค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ ชื่อที่พักว่าแคมป์ไม่มีชื่อค่ะ
อยากมาพัก
เป็นเพราะชื่อแคมป์นี่แหละ แปลกๆดีนะคะ
พอเข้ามาถึงแล้วนะคะ คือว้าวมาก ใครที่ชอบความธรรมชาติที่ลงตัวแนะนำเลยนะคะ ที่นี่มีมุมให้เราถ่ายรูปเยอะมากๆ แล้วก็ที่แคมป์อากาศดีเงียบสงบเหมาะกับการพักผ่อนมากๆเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ เราได้นอนดูหมอกช่ำๆเลยค่ะ สักพักเราก็ได้แช่อ่างอาบน้ำในกลางสายฝนเต็มไปด้วยหมอกแบบช่ำๆเลยค่ะ บรรยากาศแบบนี้ไม่มีที่ไหนนอกจากที่แคมป์ไม่มีชื่อค่ะ พอตกเย็นมานะคะ เราก็ได้สั่งหมูกระทะกับที่พักค่ะ พี่ๆพนักงานมาเสิร์ฟให้ถึงที่เลยค่ะ กินแบบฉ่ำๆเลยค่ะทุกคน ต้องบอกก่อนเลยนะคะ เราได้พักอยู่ที่นี่ 3 วัน 2 คืน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,700 จนถึง 3,800 บาทค่ะ ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของเดือนนั้นๆค่ะ ใครที่มี plan ที่จะไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วไม่รู้จะไปพักที่ไหนนะคะ ขอแนะนำที่พักที่มีชื่อว่าแคมป์ไม่มีชื่อค่ะ เพราะเป็นหนึ่งในที่พักที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ทริปต่อไปจะไปที่ไหน สามารถคอมเมนต์กันได้นะคะ